กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมอ่ะก็วันนี้นะครับก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับผม TOPTV ซี เอช นะครับผม เอาละนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแจ้งข่าวกันนะครับผมไม่ได้มาแจ้งข่าวหรอกนะครับผมก็มาบอกกันนะครับว่า ผมได้ทำสกินใหม่ขึ้นมานะครับผมแล้วก็สกินนี้ก็ คล้ายๆเหมือน is มันผมก็ไม่ได้เอาของสกินของเขามานั่นแหละ แต่ผมได้แบบมาจากเขานะครับนะผมก็มาแต่งเอาผมไม่ได้ไปดาวน์โหลดของเขามานะครับนะ ของ Easter Game นะครับนะ อ่ารูปแบบสกินหน้าตานะครับผมขอผมก็ไปเอาของเขามา แค่เสื้อมันไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับนะก็ สกินใหม่ผมนะครับผมทำไมผม เปลี่ยนสกินนะครับผมก็คือ มันเป็นยังไงอ่ะผมอยากจะเปลี่ยนตั้งนานแล้วผมไม่มีแบบให้ให้ดูไง ผมก็เลย ดูของ Easter Game นะครับแล้วก็ เฮ้ย กูทำเหมือนเขาดีกว่านะ แต่ แต่แต่ผมไม่ได้ทำเหมือนเขานะครับนะ เนี่ยครับ แขนไม่เหมือนกัน นะครับนะแขนไม่เหมือนกันเลย นะครับผมนะก็ บางคนก็ไม่เชื่อนะครับผมนะก็เนี่ย ดูเสื้อก็รู้แล้วนะครับนะเนี่ยครับ เนี่ยครับ ดู เสื้อก็รู้จักแล้วนะครับนะผมก็ได้แบบมาจากเขานะครับนะเอาละ เอาละนะผมผมก็มาบอกแค่นี้แหละนะครับผมก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมแล้วก็สวัสดีครับ